สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่คือพี่พลอยรักดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสรุปชีววิทยาม.4 เทอม 2 ให้น้องๆทุกคนฟังกัน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับพันธุวิศวกรรมและการโคลนยีนนั่นเองค่ะ เราจะไปดูความหมายของพันธุวิศวกรรม แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาไปดูขั้นตอนการโคลนยีนด้วยวิธีต่างๆกันนะคะ ความหมายของพันธุวิศวกรรมเนี่ยมันก็คือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาตัดต่อ และเราก็นำยีนที่เราตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปถ่ายโอนเข้าไปสู่สิ่งมีชีวิตที่เราต้องการ เพื่อทำให้เราเนี่ยได้สิ่งมีชีวิตที่พอเจริญเติบโตออกมาแล้วเนี่ยเขามีลักษณะตามที่เราต้องการตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นสัตว์ดัดแปรพันธุกรรมหรือว่า GMO นั่นเองค่ะ ตัวอย่างของ GMO ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเขาจะเน้นไปที่การเกษตรมากกว่า เพราะว่า พวก GMO พวกนี้เนี่ยเขาจะใช้ในการเพิ่มผลผลิตทางเกษตรได้ง่ายกว่านะคะ พืชตัวแรกหรือว่าพืชที่พี่จะยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือตัวมะเขือเทศ เพราะว่าเราเนี่ยเคยมีการนำยีนของปลาที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเนี่ยนำมาตัดแต่งเข้าไปในตัวยีนของมะเขือเทศ แล้วพอเราได้ยีนตัวนี้เราก็นำมะเขือเทศเนี่ยไปปลูก พอปลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวมะเขือเทศที่โตด้วยยีนตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้เขาโตในสภาพแวดล้อมที่อยู่กับความหนาวเย็นได้ เหมือนกับตัวยีนที่เราเอามาใส่จากปลานั่นเองค่ะ ทีนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาให้ทุกคนฟังก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดแรกเนี่ยที่เขาได้รับการดัดแปลพันธุกรรมก็คือตัวแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียตัวนั้นเนี่ยถูกดัดแปลพันธุกรรมโดยการนำยีนควบคุมการสร้างอินซูลินของมนุษย์เนี่ยเข้าไปใส่แล้วก็เอาไปใส่ในพลาสมิดของแบคทีเรียทำให้มันเกิดการขยายตัวแล้วก็ใน DNA ตัวนั้นเนี่ยขอโทษค่ะ ในแบคทีเรียตัวนั้นเนี่ยก็จะมี DNA ในการสร้างอินซูลินของมนุษย์อยู่ด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการโคลนยีน ในวิธีต่างๆนะคะ วิธีแรกเนี่ยก็จะเป็นการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรีย ซึ่งมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนในการสร้าง recombinant DNA หรือว่า DNA ลูกผสม พอเราได้ recombinant DNA แล้วเนี่ยถึงจะนำไปใส่ในสิ่งมีชีวิตที่เราต้องการได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากการตัดชิ้นส่วน DNA ที่เราต้องการ ก็เราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราเนี่ยอยากได้ลักษณะ แบบไหนเหมือนยกตัวอย่างที่พี่บอกไปก็คือถ้าเราอยากได้ยีนทนความหนาวของปลาเราก็ต้องหาปลาตัวนั้น แล้วก็เจาะลงไปว่าปลาตัวนั้นเนี่ยมียีนตัวไหนที่ใช้ในการทนความหนาว เสร็จแล้วพอเราได้ยีนที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็ใช้เอนไซม์ restriction endonuclease หรือว่าเอนไซม์ตัดจำเพาะเนี่ยตัดยีนตัวนั้นออกมา ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะคะ หลักการทำงานของมันก็คือมันก็จะไปทำลายพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ของสาย DNA แล้วพอเราได้ยีนออกมาเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปค่ะ ทีนี้ขอย้อนไปนิดนึงคือ ตรงการตัดตัว DNA เนี่ยเราก็จะมีวิธีการตัด 2 แบบด้วยกัน คือแบบแรกก็จะเรียกว่าเป็นการตัดแบบปลายทู่เราจะได้สาย DNA ที่ 2 สายเนี่ยมีความยาวเท่ากัน แล้วถัดไปนะคะก็จะเป็นการตัดแบบปลายเหนียว ซึ่งแบบปลายเหนียวเนี่ยก็จะมีสายข้างหนึ่งสั้นกับสายอีกข้างหนึ่งยาว มันจะเป็นลักษณะเหมือนจิ๊กซอว์สุดท้ายพอมาประกบกันเนี่ยก็จะได้เป็นสาย DNA เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ยีนส่วนนี้ที่ถูกตัดออกมาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนชื่อเขาเป็นตำแหน่งตัดจำเพาะค่ะ ถัดไปนะคะขั้นตอนต่อจากการตัด DNA เนี่ยเราก็จะไปสู่การสร้าง recombinant DNA แล้ว เพราะว่าเรามีตำแหน่งยีนที่เราตัดออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะนำยีนตำแหน่งตัดจำเพาะตัวนี้เนี่ยเข้าไปใส่ใน DNA พาหะ หรือว่า DNA vector ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวพลาสมิดของแบคทีเรียกัน เพราะว่ามันหาได้ง่าย แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีกว่าเนาะ วิธีการเชื่อมเนี่ยเขาก็จะเชื่อมโดยใช้เอนไซม์ DNA ligase ลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรูปที่พี่ใส่ให้ทุกคนเข้า ใส่มาให้ทุกคนดูเลยนะคะ เราก็จะต้องมีพลาสมิดของแบคทีเรียก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเราจะตัดช่วงของยีนที่เราจะเอาเข้าไปแทนที่ของพลาสมิดออก ไอตัวเอนไซม์ที่เราใช้ตัดเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวเอนไซม์เดียวกับที่เราไปตัดมาในขั้นตอนแรก เสร็จแล้วพอเราตัดเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะนำยีนตำแหน่งจำเพาะเนี่ยมาใส่เข้าไปแทนที่ตัวนั้นทำให้เราได้ recombinant DNA หรือ DNA ลูกผสมมานั่นเองค่ะ พอเราได้ recombinant DNA เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่ 3 คือ เราจะถ่าย recombinant DNA เข้าสู่ตัวเซลล์ host เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวน DNA ตัวนี้ แล้วก็ทำให้สามารถเอาไปใส่ในสิ่งมีชีวิตที่ต้องการได้นะคะ ส่วนใหญ่เซลล์ host ที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นแบคทีเรีย เพราะว่าเพาะเลี้ยงเชื้อได้ง่ายนะคะ โดยวิธีการนำ recombinant DNA เข้าสู่ host เนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีด้วยกัน วิธีแรกก็จะเป็นการฝัง recombinant DNA เนี่ยเข้าไปในไวรัสก่อน แล้วเราเนี่ยจะค่อยใช้ไวรัสนำเข้าสู่ตัว host ที่หลังแบบนี้ก็ได้ หรือวิธีที่ 2 จะใช้กระแสไฟฟ้าในการทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของ host เนี่ยเกิดรูโหว่และเราก็ใส่ recombinant DNA เข้าไปแบบนี้ก็ได้นั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการโคลนยีนด้วยวิธีของพลาสมิดแบบ โคลนยีนพลาสมิดของแบคทีเรียเนาะ ถัดไปก็จะเป็นวิธีการโคลนยีนโดยใช้ PCR หรือเป็นหลักการ PCR หลักการของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับการจำลอง DNA ในมนุษย์ แต่ว่าเขาเอามาใช้ในห้องปฏิบัติการ ซึ่งวิธีการทำของเราเนี่ย เราจะเอา DNA เนี่ยใส่ในหลอดทดลองเนาะ แล้วกระบวนการของเขาก็จะมีการใช้ primer เนี่ยเอาไปเกาะกับ DNA แม่แบบ เสร็จแล้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยาแล้วก็สร้างให้เป็น DNA สายยาว แล้วก็เป็น DNA ที่มีปริมาณมากๆด้วย ซึ่งการใช้เทคนิค PCR เนี่ยจะต้องใช้ควบคู่ไปกับการใช้เครื่อง Thermal Cycler ในการควบคุมอุณหภูมิ เพื่อทำให้ประสิทธิภาพของ DNA ที่ออกมาเนี่ยสามารถใช้งานได้ อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองค่ะ แล้ววิธีนี้เนี่ยเราก็จะนำ DNA ที่ได้นะคะ ไปประยุกต์ต่อยอดในด้านอื่นๆ ก็อย่างเช่น เราจะเอายีนตัวนี้ไปใช้ในการโคลนยีนด้วยพลาสมิดของแบคทีเรียเกาะต่อก็ได้ หรือจะนำยีนตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการตรวจหาโรคทางพันธุกรรมก็ได้ หรือถ้าเป็นเรื่องของอาชญากรรมเนี่ยเราก็สามารถนำยีนตัวนี้ไปตรวจสอบหาความสัมพันธ์ ที่เป็นพวกการตรวจ DNA แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็จบเนื้อหากับการโคลนยีนแล้วก็พันธุวิศวกรรมเรียบร้อย ก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็เอาไปใช้ในห้องสอบกันได้เยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย